รองศาสตราจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวในงาน 100 ปีรศ. 130 ถึง 80 ปีประชาธิปไตยในหัวข้อคณะราษฎรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎหมายโดยระบุว่าคณะราษฎรในขณะนั้นนะคะมุ่งเน้นการปฏิรูปกฎหมายอาญาและกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มากกว่าการปฏิรูปกฎหมายมหาชนให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นเนื่องจากขณะนั้นประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตซึ่งกำหนดให้คนในบังคับของต่างชาติไม่ต้องขึ้นศาลไทยหากกระทำผิดทำให้ไทยยังไม่มีเอกราชอย่างแท้จริงคณะราษฎรจึงต้องปฏิรูปกฎหมายเหล่านี้ก่อน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของนักกฎหมายที่มีแนวคิดประชาธิปไตยแบบปี 2475 ต้องสานต่อเจตนารมณ์ของคณะราษฎรเปลี่ยนอำนาจตุลาการให้สอดคล้องกับอำนาจของประชาชนเหมือนกับที่คณะราษฎรทำให้อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารมาจากประชาชน ประเทศไทยจึงจะมีประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์
แต่ถ้าเกิดผู้พิพากษาเนี่ยนะครับปฏิบัติหน้าที่อันเห็นได้ชัดว่าฝ่าฝืนต่อระบอบประชาธิปไตยฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย อำนาจในทางการเมืองเนี่ยต้องดำเนินการได้ การยึดโยงเนี่ยไม่ใช่เป็นการยึดโยงโดยการเลือกตั้งอย่างที่เราบอกนะครับคือบางคนเนี่ยต่อต้านแล้วบอกว่าทำให้ผู้พิพากษาขาดอิสระ อย่างที่ผมบอกว่าหลักอิสระของตุลาการเนี่ยเป็นหลักการเป็นหลักนิติรัฐอันหนึ่งนะซึ่งสำคัญมากๆเราต้องรักษาเอาไว้เพราะว่าถ้าผู้พิพากษาไม่อิสระเราคงหวังความยุติธรรมไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเราต้องไม่เอาหลักอิสระนั้นเนี่ยนะครับมาทำลายหลักประชาธิปไตย ไอ้สองหลักนี้มันเป็นคุณค่าที่มันต้องอยู่คู่กัน
รองศาสตราจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองการขับเคลื่อนและการเติบโตของมวลชนเสื้อแดงว่ากำลังตีความคณะราษฎรที่แตกต่างจากนักวิชาการกระแสหลักด้วยการเรียกร้องประชาธิปไตยที่สืบทอดเจตนารมณ์ของคณะราษฎรที่ชี้ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
ก็มีเรื่องข้อสงสัยกันขึ้นมาในประเด็นนี้ว่า การกระบวนการการเมืองแบบเลือกตั้งรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคุณจะมีอำนาจหน้าที่ขอบเขตอยู่ที่ตรงไหนและเพียงใด นะฮะแล้วกระบวนการใช้อำนาจอันนี้เนี่ยมีความมั่นคงและไม่มั่นคงแค่ไหนนะแล้วในเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็น10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบการเมืองแบบการเลือกตั้งที่มันล้มลุกคลุกคลานเนี่ยมันมีปัจจัยปัญหาอยู่ที่ตรงไหน นะผมคิดว่า 19 กันยาปี 49 ก็ทำให้คนฉุกคิดแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนเนี่ยย้อนหลังกลับไปถามถึงบทบาทผลกระทบของคณะราษฎร 24 มิถุนายน 2447 นะอันเป็นต้นกำเนิดของระบอบประชาธิปไตยแต่ที่มีการเลือกตั้งในปัจจุบันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาทั้งหลายทั้งปวงในทุกวันนี้มันก็ต้องโยงกลับไปสู่เหตุการณ์ณวันนั้นใช่ไหมว่ามีการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างไรและกระบวนการและการต่อสู้ช่วงชิงอำนาจทางการเมืองในหลังจากนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยกล่าวนะคะว่าฝ่ายที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนไม่ต้องการให้ประชาชนมีอำนาจมากกว่าองค์กรอิสระอีกทั้งการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้รัฐสภาระงับการลงมติวาระ 3 ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ไว้ก่อนด้วยเหตุผลว่าอาจเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยทั้งที่มีการลงมติจากประชาชนแล้วแสดงให้เห็นถึงบทบาทของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในยุคปัจจุบันที่ไม่อิงกับประชาชน
ท่านก็ควรจะต้องรอให้เกิดผลที่ชัดเจน ว่ามีเนื้อหาข้อใดที่เป็นการล้มล้างการปกครอง และท่านก็ไปสั่งให้หยุด อันนั้นก็ยังทำได้ แต่ถ้ามาทำตอนนี้เท่ากับจะมีผลเสียหลายอย่างมากนะคือเป็นการตีความที่ทำให้กระทบต่อระบบอย่างมาก กระทบต่อหลักการประชาธิปไตย กระทบ ต่อรัฐธรรมนูญนี้เอง แล้วก็ผมเกรงว่าจะนำไปสู่วิกฤตของสังคมอย่างมาก เนื่องจากท่านเท่ากับท่านกำลังปิดทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มากๆนะแก้เป็นมาตราก็จะเจอการประท้วงการอภิปรายไม่หยุดเป็นปีๆนะแก้มากก็แก้ไม่ได้แล้ว ทั้งที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีปัญหาความไม่เป็นประชาธิปไตย ความไม่สอดคล้องกับหลักนิติธรรม แล้วก็มีความเป็นสองมาตรฐานอยู่มาก และเป็นต้นเหตุสำคัญของวิกฤตของประเทศ แต่เมื่อเราแก้รัฐธรรมนูญกันไม่ได้อีก การแก้ไขความขัดแย้งในสังคมก็จะทำได้ยาก
รองศาสตราจารย์เจต ธนวณิชคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามก็กล่าวนะคะว่าการยึดรัฐธรรมนูญไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตยเนื่องจากประเทศพม่าและจีนที่ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยก็มีรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน ดังนั้นรัฐธรรมนูญจึงไม่ได้พิสูจน์ความเป็นประชาธิปไตยนอกจากนี้ไม่ว่าบุคคลใดก็ตามนะคะเมื่อมีอำนาจก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจนั้นด้วยเหตุนี้วิธีที่ดีที่สุดคือต้องสนับสนุนให้คนมีศีลธรรมขึ้นมาอยู่ในอำนาจค่ะ